สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่เป็น แหนแดงนะคะเพื่อนๆ เลี้ยงในน้ำค่ะ เอาไว้สำหรับเป็นอาหารปลานะคะ อาหารเป็ดไก่ เอาไปทำเป็นปุ๋ยพืชสดก็ได้นะคะ ตัวนี้เขาจะประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ นี่ อันนี้เก็บมาก็เพื่อสำหรับแพ็คส่งลูกค้าวันนี้นะคะ วันนี้มีออเดอร์ 2 กิโลค่ะ กิโลละ 100 บาทนะคะ ค่าส่ง 70 บาทต่อ 1 กิโลนะคะ ซื้อ 2 กิโลก็ค่าส่งก็จะประหยัดลงอีก แล้วก็มีชุดเล็กสำหรับเพื่อนๆที่พื้นที่น้อยนะคะ อยากจะปลูกแค่สำหรับใส่ ให้อาหารปลาหางนกยูงหรือว่าเลี้ยงเพื่อสวยงามในบ่อบัวอะไรแบบนี้นะคะ ก็ชุดละ 70 บาท ติดตาม ดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้หรือว่าพูดคุยก็โทรกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ 081-400-7137 นะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย